สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปัน มาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วนในที่ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคา300 บาทขึ้นไปครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่1เลยครับผมนี่ เป็นพระสมเด็จรายการที่1ครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการที่1นะครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลข ปิดได้เลยครับผม ถูกใจแล้วก็ต้องโทรมาปิดเลยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม ไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผมถูกใจแล้วก็โทรมาปิดกันได้เลยครับผม นี่จะเป็นพระสมเด็จ หมายเลข1นะครับผมองค์นี้ครับผมนี่ นะครับหมายเลข1ครับผมราคา300 บาทครับ ไปเป็นเหรียญ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อโตนะพี่นะนี่ เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในครับผมนี่ปี2537ครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมองค์นี้ครับผม นี่ เป็น เหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในครับผมนี่ครับผมเป็นหมายเลข2นะครับผมสำหรับเหรียญนี้ครับผมนี่ ปกติเคยเห็นแต่ แบบว่าเหรียญแบบนี้จะเป็นเหรียญใหญ่ครับผมอันนี้ก็เป็นเหรียญเล็ก แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะครับผมนี่ปี2537ครับผมนี่วัดบางพลีใหญ่ในครับผมหลวงพ่อโตครับผม นี่ครับ ปกติได้มาจะเป็นองค์ใหญ่ๆนะพี่นะอันนี้ก็ ไซส์กำลังแขวนครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมหมายเลข2ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข3เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผมเหรียญนี้ครับผมนี่ ครับผม นี่ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผมนี่ เป็นหมายเลข3นะครับองค์นี้ครับผม นี่ครับนี่เป็นหมายเลข3ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะ นี่เป็นหลวงพ่อโสธรครับผมนี่เลี่ยมเก่าๆเดิมๆมาแบบนี้ครับผมนี่ หลวงพ่อโสธรแต่จะปีไหนก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่นะนี่ดูเก่าๆเลยนะครับผม เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับผมหมายเลข4ครับผมนี่ ครับผม เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ แต่จะปีไหนอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับผมนี่ ปกติจะมีปีตอกไว้ด้านหลังนะนี่ปั๊มไว้ด้านหลัง สำหรับองค์นี้ไม่มีเลยนะครับผมนี่ ครับผม นี่ก็จะเป็นหมายเลข4ครับผมนี่ราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลข5ครับผม นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลข5ครับผมนี่ องค์นี้ครับผมนี่ เขาเรียกเก็บผิวมาเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ นี่ครับผม เป็นพระสมเด็จ หมายเลข5ครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีด หมายเลข6ครับผมนี่ เป็นหมายเลข6นะครับผม นี่ต่อคำว่าธงชัยด้านหลังนะครับนี่วัดไตรมิตรน่าจะเป็นของอะไรนะเจ้าพระคุณธงชัยหรือเปล่าครับผมวัดไตรมิตรนะครับผมเนี่ย นะครับนี่เป็นหมายเลข6ครับผม นี่ดูคราบเก่าๆครับผมนี่ เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดครับผม ออกวัดไตรมิตรครับผมนี่ ต่อคำว่าธงชัยนะครับผมแล้วก็มี รูปช้างถือดอกบัวแบบนี้ครับผมนี่ต่อโค้ด3828ครับผมนี่วัดไตรมิตรครับผม ออกวัดไตรมิตรนะครับผมสำหรับองค์นี้ครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข6ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสังกัจจาย นี่เป็นพระสังกัจจายหมายเลข7ครับผม เป็นพระสังกัจจายแบบนี้น่าจะเป็นของทางหลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับผมนี่ อุดกิ่งครับผมเป็นพระสังกัจจายอุดกิ่ง เนี่ยครับผม ครับเก่าๆแบบนี้ครับผมเนี่ยครับผม เป็นพระสังกัจจายแบบนี้จะเป็นทางของ หลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับผมนี่ ก็ดูศึกษาไปพร้อมๆกันครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นหมายเลข7ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่9หมายเลข8ครับผม นี่เป็นเหรียญรัชกาลที่9หมายเลข8ครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมพ.ศ. 2542ครับผมนี่ เป็นพ.ศ. 2542นะครับผมนี่ครับผม นี่ก็จะเป็นหมายเลข8นะครับผมเหรียญนี้ครับผม นี่ครับผม นี่เป็นเหรียญรัชกาลที่9ครับผม นี่ปีพ.ศ. 2542ครับผม นี่ครับผมนี่เป็นหมายเลข8ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลข9ครับผม นี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผม หมายเลข9นะครับผมนี่เหรียญนี้ครับผมนี่ หลังสมเด็จพระเอกาทศรสครับผมนี่ มีต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ขนาดไม่ได้ส่องก็เห็นโค้ด ชัดเจนเลยนะเหรียญนี้ครับผมนี่เป็นหมายเลข9ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผม นี่ครับข้างหลังเป็นสมเด็จพระเอกา ทศรสครับผมแล้วก็นี่ต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ต่อโค้ดชัดเจนครับผมนี่ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข9ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10เป็นเหรียญนะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่เป็นเหรียญกลมใหญ่ครับผมเขาเรียกเหรียญจิกโกอะไรนี่แหละครับผมเนี่ยผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกเหมือนกันนะพี่นะในปี2506ครับผมนี่ข้างหลังก็เป็นพัดยศครับผมนี่ ครับเป็นเหรียญกลมใหญ่ครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับ นี่ครับผมโคกยายหอมครับผม นี่ครับข้างหลังเป็นพัดยศครับผมนี่ ปี2506ครับผมเหรียญนี้ครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข10ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระผงกระดูกผีหมายเลข11ครับผมนี่ พระผงกระดูกผีหมายเลข10ข้างหลังกรอบก็แตกนะพี่นะนี่ได้มาแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นหมายเลข11ครับผม เป็นพระเนื้อผงกระดูกผีครับผม นี่ครับผม นี่เป็นหมายเลข11ครับผม นี่ครับผมนี่หมายเลข11ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระนาคปกหมายเลข12ครับผมเนื้อผงน้ำมันครับผม นี่เป็นพระนาคปก อันนี้จะออก ที่ไหนผมก็ ยังไม่ทันได้ดูเหมือนกันนะพี่นะนี่ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนี่ ภาพความเก่าครับผมนี่ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับผม นี่เป็นพระนาคปกครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นหมายเลข12ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสากลด่านขุนทดครับผมปี2530ครับผม นี่เป็นหมายเลข13ครับผมเหรียญนี้ครับผมนี่ ครับผม นี่ครับ เส้นขนแมวนี่ วิ่งทั่วเต็มเหรียญเลยนะพี่นะนี่ ครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผมรุ่นสหกรณ์ปี30ครับผมนี่ดูด้านหลังเลยครับผม อักขระลายยันต์คมชัดเลยนะพี่นะ นี่คำว่ารุ่นสหกรณ์ด่านขุนทดครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข13ครับผมนี่ราคา300บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม อันนี้เป็นพระ สมเด็จหมายเลข14ครับผม องค์นี้ครับผมนี่ เก่าๆครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข14ครับผมนี่ราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลข15นี่อันนี้เป็นพระปิดตาหมายเลข15ครับผม อันนี้จะของที่ไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่นะได้มาแบบนี้ นี่เป็นหมายเลข15ครับผมนี่ เป็นพระปิดตาครับผม นี่ครับหมายเลข15ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลข16ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมมาหมายเลข16ครับผมเหรียญนี้ครับผม นี่ครับหมายเลข16ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลข17ครับผม นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อฉุยหมายเลข17ครับผมเหรียญนี้ครับผม นี่ครับหมายเลข17ครับผมราคา300บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข18ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลข18ครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับหมายเลข18ครับผมราคา300บาทครับต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลข19ครับผม นี่จะเป็นพระปิดตาหมายเลข19ครับผมนี่ครับ นี่ครับหมายเลข19ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระ เขาเรียกพระอะไรนะประจำวันใช่ไหมครับหมายเลขที่20อันนี้ประจำวันอาทิตย์ครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมนี่25ศตวรรษประจำวันอาทิตย์ครับผม นี่ครับผม สำหรับพี่ท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์นะพี่นะนี่ มาจับมาจองกันก่อนได้นะพี่นะนี่ วันอาทิตย์ครับผมนี่ครับผม พร้อมแขวนพร้อมใช้งานครับผมหมายเลขที่20ครับผมเหรียญนี้ครับผม นี่ครับ หมายเลขที่20ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดหมายเลขที่21อันนี้เป็นรศ200ครับผมนี่ หมายเลขที่21นะครับผม นี่ครับผม เป็นเหรียญรศ200ครับผม นี่ครับผม เป็นเหรียญรอสอ200ครับผมนี่เป็นรายการที่21ครับผม อันนี้ผมขอสัก350 บาทนะพี่นะขอสัก350 บาทครับผมรายการที่21แล้วก็เป็นรายการที่22อันนี้เป็นพระพรหมหลวงปู่เฮงครับผมนี่ พระพรหมหลวงปู่เฮงจานหน้าจานหลังครับผม นี่ครับ เป็นพระพรหม อะไรนะอาจารย์เฮง นี่เป็นพระพรหมอาจารย์เฮงครับผมนี่ จานเต็มนะครับผม นี่จานหน้าจานหลังนะครับผมนี่ครับผม เป็นพระพรหมอาจารย์เฮงครับผม นี่เป็นรายการที่22นะครับผมนี่ รายการที่22ครับผม นี่ครับ นี่ อันนี้ผมขอสัก400 บาทนะพี่นะรายการที่22ผมขอสัก400 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ